เรื่องเสาน้ำมัน โดยเฉลิมก้อนแก้ว มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสมัยที่เป็นเด็กวัด เหมือนความฝันแต่มันเป็นความจริง ตอนนั้นอายุก็คงจะอยู่ที่ 12 ปีเห็นจะได้เป็นเด็กวัด วัดบ้านนอกสมัยนั้นมันน่ากลัวไปหมด ไฟฟ้าก็ยังไม่มีใช้กันเลย กุฏิไม้หลังเก่า ตั้งแต่เกิดมาจำความได้ก็เห็นแล้ว เป็นกุฏิไม้ทั้งหลังยกพื้นสูงมากหลวงพ่อแสง คนทางภาคเหนือจะเรียกพระแก่ว่าตุปอ เป็นเจ้าอาวาสอยู่องค์เดียว เด็กวัดตอนนั้นมีด้วยกัน3คน เรา3คนถูกให้นอนอยู่ใต้เตียงนอนของหลวงพ่ออีกองค์หนึ่ง ตอนเป็นเด็กวัดพวกเราชอบนอนใต้เตียงนอนของพระอย่างมาก หลวงพ่ออินแกออกจะชอบไปทางศึกษาคาถาอาคมอยู่เป็นนิจ ชอบเล่นของว่างั้นเถอะนะ ตลอดระยะเวลาที่พวกผมเข้ามานอนอยู่ในห้องของแก ผมก็จะเห็นเสามุมห้องต้นหนึ่ง มีน้ำมันเยิ้มออกมาเป็นประจำและยังมีตะปูตอกเอาไว้หนึ่งเล่ม แกมักจะเตือนพวกผมอยู่เป็นประจำว่าห้ามถอนตะปูตัวนั้นออกมาเป็นอันขาด แต่ก็ไม่ได้เอ่ยพูดถึงสาเหตุ เด็กวัดคนอื่นน่ะไม่เท่าไหร่หรอก แต่ไอ้ผมนี่สิ มันเริ่มสงสัยเข้าแล้ว อยากรู้จังเลย แกห้ามทำไมขนาดนั้นนะ จนเย็นวันหนึ่ง หลวงพ่อไปกิจนิมนต์ต่างบ้าน ผมก็เลยถอนตะปูตัวนั้นออกดูซะเลย ไม่เห็นจะมีอะไรเลยแฮะ แล้วทำไมแกถึงห้ามนักวะเมื่อไม่เห็นมีอะไร ผมก็ตอกตะปูเข้าไปเหมือนเดิม เดี๋ยวหลวงพ่ออื่นจะสงสัยเอา แต่บังเอิญว่าคืนนี้แกกลับไปค้างเสียที่วัดอื่น จึงมีเพียงพวกผม3คนนอนอยู่ในห้องนั้น คืนนี้ช่างแปลกยิ่ง หมาในวัดพากันหอนขึ้นอย่างเยือกเย็น ชวนเสียวสันหลัง ไอ้สองคนนั้นนอนหลับกันเป็นตายเชียว มีแต่ผมที่ยังข่มตาหลับไม่ลง นอนกันอยู่ใต้เตียง แต่คืนนี้บนเตียงไม่มีหลวงพ่ออินนอนอยู่อย่างเช่นทุกครั้ง ความจริงในห้องนั้นมันมืดไปหมด มองอะไรไม่เห็นเลย นอกจากใช้มือลูบคลำดู ในความรู้สึกของผมตอนนั้น มันเหมือนมีใครคนหนึ่งมายืนอยู่ข้างเตียงนอน ผมจึงใช้มือลูบๆคลำๆดู ผมคลำดูแล้ว ผมก็รู้ได้ทันทีเลยว่ามันเป็นเท้าคนยืนอยู่ข้างเตียงชัดๆ เมื่อยิ่งสงสัย ผมก็ยิ่งลูบสูงขึ้นไปอีก เท่าที่จะเอื้อมมือถึง หมายเหตุ ตอนนั้นมันมืดมาก ไม่เห็นดังภาพที่ผมวาดประกอบหรอก ผมรู้แล้วล่ะ ว่าที่ผมลูบอยู่คืนนั้น มันก็คงเป็นภาพที่ผมวาดออกมาตอนนี้แหละ มันต้องเป็นภาพนี้แน่ จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ จนผมเริ่มกลัว จึงเรียกเพื่อนอีก2คนตื่น เฮ้ย ตื่นโว้ยตื่น อะไรของมึงวะไอ้น้อย คนจะหลับนะโว้ยเมื่อเพื่อนตื่นแล้ว ผมก็ค่อยใจชื้นบ้าง แล้วลองเอามือควานดูข้างเตียงอีกที ก็ปรากฏว่าหายไปแล้วเฮ้อหายไปแล้ว ก็พอดีมีเสียงเคาะประตูห้อง ผมคิดว่าหลวงพ่ออินคงจะกลับมาแล้ว จึงรีบจุดเทียนแล้วเดินไปเปิดประตูห้อง หลวงพ่อกลับมาแล้ว แต่พอผมเปิดประตูเท่านั้นแหละก็มีสายลมพัดวูบมาอย่างแรงจนเทียนดับแต่พระช่วยเถอะสายลมไม่ได้พัดมาจากข้างนอกห้องแต่กลับเป็นสายลมเย็นยะเยือกที่พัดจากในห้องออกไปทางประตูแล้วหมาก็หอนรับกันสนั่นหวั่นไหวจากในวัดและไกลออกไปไกลออกไปเรื่อยๆมาถึงตรงนี้ผมคงไม่มีอะไรจะอธิบายอีกแล้วหวังว่าท่านผู้อ่านคงรู้แล้วว่าผมโดนอะไรเข้าแล้ว